ดึงแล้วไม่ล้มเอาไปเลยพันหนึ่งแก้มือนะใครก่อน
พร้อมครับ ยิ่งฉิวครับ
อุ้ยยิงฉุบยังแพ้เลย
เฮียก่อนครับ ตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับมีสินค้ามากมายเลยครับลำโพงหม้อไฟฟ้าครับ
ตาคุณ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองมือได้เหรอ
ออรี่ครับแล้วก็มีขนมด้วยนะเซรั่มสตอนะครับแผ่นแปะสิวพิพันธ์รักแมวโทนอัพชับบี้
เอาเลยยังเด็กว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ต่อ
ต่อครับเพื่อนๆโทนอัพผิวที่คุณเจนนิสใช้ครับผมแล้วก็มีด็อกเตอร์พง
อ่ะมามาดึงก่อนพันเนี่ย อุ้ยทำไมมันง่ายจังวะ
easy ครับเฮียและยังมีอีกนะครับมีของกินเป็นแหนมหมูครัวคุณพิงค์นะครับผมบอกเลยว่าเด็ดมากครับแล้วก็ยังมี lip oil หนึ่งแถมหนึ่งอีกนะครับ
ตั้งพันหนึ่งไงยังเด็กอ่ะเฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะคุณโกงปะเนี่ย
มาดูกันเย็นๆครับไลฟ์สดตอนสามโมงเย็นครับ
Easy bro
ยี่สิบ
Easy bro
สั่นแล้วสั่นแล้ว เอ้ย ล่วง ล่วง หมดเจี๊ยบ
หนึ่งพันอ่ะ
เฮียไม่รอดแน่เฮีย
ก็เรียกต่อให้
ไม่รอดแล้วนะ
คุณเล่นเป็นแมนยูเลยอะมาที่จะถอดใจ
ดู
ล้ม
ลายนี้ราคาพิเศษด้วยนะครับ <laughs> ไม่มีทางไหนแล้วเฮีย
หวังเลี้ยมาเป็กอาบน้ำเลยค่ะ
แล้วทีมคุณแบบ หวานเดียวหวานเลี้ยว ใจเย็นๆ <laughs> เอาหวานเลี้ยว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 ทำอะไรทำอะไรเรียบร้อย
เด็กวิทย์วะไงไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ยากอยู่แล้ว เครียดปะ
อ่ะเจอแล้ว เครียดปะ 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 เครียดแล้วเจอกันในไลน์นะทุกคน
เครียดปะ